สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เอ่อวันนี้ ผมได้ข่าวจากเพื่อนของผมนะครับ เขาเลี้ยงปลาคังกระชังอยู่ ที่จังหวัดอุบลนะครับ อยู่ เอ่อถ้าคนอุบลน่าจะรู้จักนะครับ อยู่หนองกินเพลเป็น กระชังที่ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับหาดคูเดือนะครับ คนอุบลยังไงก็ต้องรู้จักอยู่แล้วฮะหาดหาดคูเดือ ค่อนข้างเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะครับ เลยเข้าไปในหนองกินเพลสัก สักสักสี่ห้ากิโลประมาณนี้นะครับ เขาเลี้ยงปลาคังอยู่แล้ว ปลาคังที่เขาเลี้ยงเนี่ย เป็นปลาคังมาเป็นลูกปลาได้มาจากนครสวรรค์นะครับ จากที่ถามข้อมูล มาตัวเล็กๆเท่านิ้วโป้งแล้วก็เลี้ยงมาประมาณสามปีแล้ว ตอนนี้ น้ำหนักปลาเนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ กิโลนะครับ ก็เลยอยากจะลองถ่ายให้เพื่อนๆมาดูเผื่อมีใครสนใจนะครับ ราคา ปลาก็ต่อกิโลไม่แพงนะครับ เพราะเป็นราคาส่ง ไม่ใช่ราคาปลีกที่เราไปซื้อตามแมคโครหรือไปตามตลาดสดอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็น ปลาคังนี่น้ำหนักสิบกิโลขึ้นไปที่ได้มาจากธรรมชาติราคาจะจะสูงกว่านะครับ เพราะว่าเนื้อดีแล้วก็ มีขนาดใหญ่นะครับ คือปลาคังเนี่ยข้อเสียของมันถ้าซื้อตัวเล็กคือมันหนักหัวหัวมันใหญ่ เนื้อจะไม่จะได้ไม่เยอะนะครับ แต่อยู่นี่สามกิโลขึ้นเริ่มโอเคแล้ว เริ่มมีเนื้อเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่า ปลาคังที่ผมพูดถึงเนี่ย มัน เป็นยังไงกันบ้าง ผมก็ยังไม่เห็นนะ ผมเพิ่งจะไปครั้งแรกนี่แหละ ไป ไปดูด้วยกันครับ อันนี้มาดูกระชังปลาคังนะครับ แม่น้ำมูล อยู่หนองกินเพล นี่
ครับครับ
จะมาด้วยเหรอ โอเค
แม่ลงมาเลยเด้อแม่ อยู่หันเด้อ
อยู่บนเรือไม่ค่อยชินครับ เดี๋ยว
ตามลงมามึงล่ำอยากล่ำมา
ตกปลาแล้วเดี๋ยว เฮ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวได้ปลา เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ
ถามไหนดิ อาหารสดครับ
อืม
ช่วงเล็กๆก็เป็น อาหารธรรมดากระสอบเนี่ยครับ อาหารปลาดุก
อืม คุณพ่อกับน้องนะครับ อืม โอ้ เอา โอ้เพียบเลย เอาไซส์สาม ไซส์ใหญ่ๆให้ดูหน่อยพ่อ อยากได้ ใหญ่ๆเนี่ย สามโลสองตัวก็ได้ โอ้นี่แหละ
Okay.
สะใจ โอ้ใหญ่แบบสะใจนะครับโอ้โห โอ้มีสวายมาด้วย ดำยังกับไอ้กดหม้อเลยเนาะ อืม สะใจ ใหญ่บึก นะครับทำใหญ่ๆ ไม่ยอมลงด้วยอึบอึบ อืม
พอไหม
นี่แหละครับนี่แหละครับ เอาสักสองก็ได้ครับ <laughs> ใหญ่สะใจเลย ไซส์นี้น่าจะรุ่นกี่กิโลครับ ประมาณสามเนาะ ไม่ไปซื้อแล้วแมคโครทีนี้ มานี่ดีกว่า แมคโครมันตายไงพ่อแล้วมันมีกลิ่น
ปลาแช่ครับ
เออ มันเกี่ยวกับมันแช่หรือเกี่ยวกับมันเป็นปลาบ่อ ปลาบ่อใช่ไหมครับ อืม เออถ้าบอยเขาไม่ โพสเฟซบุ๊ก แนะนำก็ไม่ทราบเลยครับมันจะไม่โดดลงนอกเรือป่ะพ่อ อ่าเข้าฝั่งแล้วครับ
ปลาบ่อทำยังไงก็ดีนะ
มันมันกลิ่นดินใช่กลิ่นโคลนใช่ไหมครับ
กินดินกินโคลน
อืม
น้ำมันไม่ไหล
น้ำไม่ไหลเนาะ
ไหลเปียก
อืม
เนี่ยมันไม่แน่นด้วย
อ๋อ
มันกินแล้วก็นอน อันนี้มันจะว่ายน้ำจะว่ายน้ำตลอด
ไม่ได้ไม่ได้ว่าย อืม
ช่วงน้ำไหลมันจะว่ายน้ำ
ใช่ครับ
แต่ก่อนน้ำถึงตรงต้นไม้นะครับ
อ๋อฮะ
ตอนน้ำมันมา
ตอนน้ำมานะนะ
ไหลแรง
ได้ของฝากแล้วครับแบบนี้ถ้า เดี๋ยวไปทำงานโคราชเดี๋ยวแวะมา <laughs> คนน่าจะชอบ นะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันอีกที เต็ม เต็มตะกร้าเลย อืมไป
ปีใหญ่ตัวนี้เป็นปลาบอ
ครับ อ๋อแถวนี้ก็แถวนี้ก็เลี้ยงกดหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ถึงกี่ปีก็ทำปีเดียวนะขนาดนี้เลย
โอ้
เนื้อมันอวบ
ครับ
ถึงสามปีเลย
อืม ตีไป ปีละโลอย่างนี้เลยไหมพ่อ
ครับ
โอ้เลี้ยงโตช้าเหมือนกันเนาะ ไปครับเดี๋ยวไปดูข้างบน